อ่าเราเอาปีไปก่อนไปวางก่อน พูดบอลประเทศเขา เป็นเรื่อง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างนังออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ เครื่องนั้นรหัสตัวเดียวกันครับแต่ว่าแท่นเครื่องกับท้องอ่างนั้นไม่เหมือนกันฮะ ใส่ไปแล้วท้องอ่างเกิดติดเฟรมครับด้านหลังนะฮะ เกิดติดเฟรมนะฮะเลยได้ถอดเปลี่ยนท้องอ่างฮะ นี่นะฮะ ของเดิมมัน ข้างหลังมันจะเว้าเรียบตัวนี้ครับนี่เนี่ย เห็นไหม เรียบมาอย่างนี้ครับ แต่ว่าติดมากับเครื่องนั้น มันเป็นอย่างเงี้ยพี่น้องฮะ มันนูนลงมาประมาณนี้ครับแล้วก็มองมาอย่างนี้ แล้วมันเรียบมาข้างหน้าครับ เลยได้ถอดสับเปลี่ยนกับเครื่องเดิมครับอยู่นู่นครับเครื่องเดิมเนาะ ถอดสับเปลี่ยนท้องอ่างนะฮะ เพราะว่าว่าจะกลับข้างก็มัน องศามันเว้ามัน โอกาสที่จะพ้นมันนิดเดียวครับมันไม่เยอะนะฮะ ก็เลยได้ถอดเปลี่ยนท้องอ่างครับ ตัวนี้เครื่องซื้อมาใหม่ครับ ราคาก็ไม่แพงครับเครื่องพร้อมปั๊มไฮดรอลิกนะฮะ นู่นครับปั๊มไฮดรอลิก เค สาม วี เบอร์อะไรเนาะหกสามหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเป็นของ มักทีนะฮะมักทีมักทู นี่นะครับแห้งๆ นี่กับรหัสเครื่อง หก ดี สาม หนึ่ง ครับเนี่ยอยู่นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็จะฝาก ไปถึง ไอ้กลุ่มพ่อค้าหรือว่า เถ้าแก่แมคโครครับ คือว่าก่อนจะซื้อต้องดูเครื่องให้ดีเสียก่อนครับ สำหรับเคสนี้ก็ไม่มีอะไรเสียหายมากมายครับแค่ไม่ได้ดูเครื่องนะฮะ คือสั่งผ่านเน็ตก็ ส่งคลิปมาตามไลน์ก็สั่งซื้อเลยครับ คือ มันก็แค่ผิด รูปนิดหน่อยนะฮะ เทียนเครื่องกับโมเล่ข้อเหวี่ยงแตกนิดหนึ่งฮะ ก็ไม่สาหัสอะไรมากมายครับ ส่วนตัวนี้ครับเครื่องเดิมครับเนี่ย อาการก็จะเป็นฟันฟันออกท่อหายใจนะฮะ หก ดี สาม หนึ่ง เหมือนกันนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ถอดอะไรอะไรครับ กระจายกระจายครับ นี่ครับ ท้องอ่างที่ติดเครื่องที่ซื้อมาใหม่นะครับนี่นี่เห็นไหมฮะ นี่มันตรงนี้มัน ยาวเกินไปมันติดเฟรมข้างหลังอะหลังเครื่องอะติดเฟรม เทนเครื่องมันวางวางไม่ได้นะฮะ ถ้าของมาร์คทีมันจะ มาประมาณนี้ครับเนี่ยเนี่ยมาประมาณนี้แล้วมันจะเฉียงมันอย่างนี้ครับเนี่ย เนี่ยเฉียงมันอย่างนี้เนี่ย เนี่ย ส่วนข้างหน้าได้องศาอยู่ครับเนี่ย แต่ว่าถ้าจะกลับข้างเอาข้างหลังเนี่ยครับ ข้างหลังไปไว้ข้างหน้า กลัวข้างหน้ามันไม่พ้นนะฮะข้างหน้ากลัวไม่พ้นนะฮะ ก็เลยได้ถอดสับเปลี่ยนครับ งานนี้ก็ใช้ไมโครสองตัวครับ เอ้ยไมโครเอ้ยตัวหนึ่งพูดผิด ไมโครเสียการครับมายก ยกเครื่องยกออกยกเข้าครับ ก็ทำกันสองสามคนครับ ไม่มีช่างใหญ่ไม่มีอะไรที่ไหนครับ นี่ครับ ไอโมเล่ที่มันติดมากับเครื่องนะมันจะแตกตรงนี้ครับแตกร่องสายพานเนี่ย อันนี้อันนี้ไม่แตกใหม่ครับแตกตอนดูดออกครับ นี่ ที่มันติดมากับเครื่องมันจะแตกลักษณะนี้ครับแต่เป็นรอยเก่านะ แต่อันนี้แตกใหม่ครับแตกตอนดูดนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ มือไม้จะสั่นๆนิดนึงนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จะให้ดูเป็นทอดๆไปครับ เดี๋ยวประกอบ เครื่องเสร็จก็ จะจะทดสอบว่าปั๊มนั้นแรงหรือไม่แรงครับ จะได้ถอดเปลี่ยนปั๊มหรือว่าเปลี่ยนตูดปั๊มนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็รอแค่ โปรแกรมฝาสูบครับเออโปรแกรมฝาสูบโปรแกรมท้องอ่างเออ โปรแกรมท้องอ่างแล้วก็น้ำมันเครื่องครับ อืมฝุ่นบกเข่าประกัน เร็วเร็วดำ ลงมาแล้ว
เอาพิมพ์ไปก่อนก็ได้เป็นหยัง
ฟ้าวฟ้าวฟ้าวล่างแดดภายในก่อน ฝนก็จะตกเลยครับพี่น้องฮะโอ้ย คลิปนี้ก็ จะขอที่สุดคลิปในเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ช่องช่างนังออนทัวร์ครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ